เจอแล้วพี่น้องครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ไปกินหรือยัง นี่ นี่คุยอีกคุยหนึ่ง หวังว่าจะมีตัวนะ เฮ้ย เฮ้ยหลังนี่ดีด หลังนี่ดีดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังนี่ถูก เฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องที่รักการหาอยู่หากินอีกเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาหา เลาะใส่หนูแถวบ้านครับ จะมีตัวหลงเหลืออยู่ไหมนี่ มาพร้อมนี่ครับบ่วงดีดครับผม ทำขายอยู่เลยพี่น้อง ใครสนใจก็ทักมาในเพจได้ครับ เอฟฟ้าเอฟฟ้าเลยนะครับ <laughs> 12 บาทครับผม บ่วงดีด 70 เซนครับ ลวดเบอร์ 12 ใครสนใจทักมาได้ครับผม มาลองดูกัน กับหมายที่หาหนูยากๆนี่ ที่มีผลงานพี่น้องได้ชมไหมครับ เจอแล้วพี่น้องครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ไปกินหรือยัง นี่ เจอแล้วเจอแล้วเหมือนหนูตัวเดียวนะนี่เหมือนหนูคุณยายมา แต่ก็ลอยเพียวเขามาดักด้วยกันครับ ลอยโกยเขามันดา นี่คุยอีกคุยหนึ่ง หวังว่าจะมีตัวนะ หวังว่าเขาไม่เอาไปก่อนครับ ดู เรื่อยๆ นี่ โอ้มีรอยมีหัวมันอยู่นี่ยังเหลืออยู่ครับ อ้าวพอมีหวังแล้ว ยังไงถ้าบ่วงดีดไม่ติดเราก็ต้องใช้กับ เกือกม้าครับแบบนี้ เดี๋ยวรอชมพี่น้อง เดี๋ยวไปดูวิธีการห่างครับผม เราจะตั้งบ่วงก่อนครับ ไม่ต้องตั้งใหญ่แล้วครับผมไม่ชอบตั้งใหญ่ ตั้งพอดีพอดีนี่ เราก็ดึงลงมาครับ มาเกาะตรงที่มันผมทำติ่งไว้ให้อยู่ครับไม่ต้องเอาเข้ามาลึกนะครับไม่ต้องเอาเข้ามาแบบนี้ แบบนี้ไม่เอาครับ ผมเกาะแค่นี้ แค่ติ่งมันน้อยๆนี่ แค่นี้ก็พอครับนี่ แค่นี้เลยครับ เห็นไหม มานี่ครับ แล้วก็มาปรับไหนมันได้องศาครับ ประมาณนี้ แต่ว่าดินแข็งนี่เสียบลงไหมเนี่ย โดนแท้ครับวิ่งพูดออกมานี่เซ็ตเลยแหละ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ โอ้โห ดูขุยด้วยครับเนี่ย กระทึกเลย กลัวเป็นหนูหน่อยนะนี่นะดูทางเลยน้อยหนึ่ง โอ้ยนี่ ดูทางครับดูรอยตีนเดินจนหมุนหมด ดูรอยตีนน้อยหนึ่ง <laughs> เอ้าที่ลองใส่ดูครับ เดี๋ยวรอชมครับผม นี่ดูทางเลยนี่ คือ หนูหน่อย แล้วลองใส่ก่อนครับ ติดไม่ติดรอชมครับผม ได้เวลาพอดีพี่น้องครับนี่ก็บ่าย 3แล้วจะได้กลับเข้าบ้านมาหาขายของครับเหลืออยู่หลังเดียวไม่ต้องใส่ครับผม เดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนึงครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลาลุ้นความหมานกันแล้ว <laughs> แสงแดดอ่อนๆโอ้ยอากาศเย็นๆครับวันนี้ เมื่อวาน13องศาครับวันนี้14องศาครับตอนเช้านี่ ป่ามันป่านี่น้อยๆนี่ มาใส่ขี้เก่าเขาเดี๋ยวมาดุนกันครับ เช้านี้จะมีหมานไหม ใบกะเพราจะได้ลงกระทะไหมนี่ มาลุ้นกันเลยครับ จะเหลือตัวพอให้บ่วงดีดทำงานไหมเนาะ ไหนไหนไหน ว้าเงียบเงียบ นี่ยะ ไม่ลั่นเลย ดังนี้ก็บ่ลั่นครับ ไม่มีตัวชนเลยผมว่าเขาเอาไปกินแล้วหรอวะดูทรงเลย <laughs> เหลือแต่หนูทองขาวไว้เอ้ยหนูไอ้ซิงไว้แต่ว่าแถวนี้ <laughs> เลยว่าชนบ่วงว่าชนอะไรเลยขนาดตั้งน้อยๆนะ เหลือสักตัวคงจะดีเนาะ ข้างโอ่งเป็นยังไงเนาะ เฮ้อ เงียบวิดที่กัน ไม่มีขยับเลย เดี๋ยวไปลุ้นทุ่งนากันครับ ใบกะเพราโอ้ใบกะเพราอย่างหอม จะได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย นิ่งคือกันครับ <laughs> ไม่มีชนเลยเดี๋ยว โอ้มีรอยบ่วงเขาด้วยนี่ เนี่ยเขาใส่ทิ้งไว้ คุย <laughs> ยังมีตัวจอย ไม่มีชนเลยครับ ว้า นิ่งเปี้ย มีชนจากหลังเลย เฮ้ยหลังนี่ดีด หลังนี่ดีดครับ มีตัวไหม ไอ้ยาไม่มีตัว เฮ้ย หลังนี่ดีด โอ้ดูรอยหลุดครับ หนูหน่อย ดีดยังไงเนี่ยดีดไม่อยู่หรือเป็นงู ดีดไม่อยู่ครับ งงเลยผม ยะ ไม่ติดเสย ใส่ไปหลังเดียวด้วยจุดนี้ อย่าคาหน่อยๆ แสดงว่าน่าจะมีตัว เป็นไงเนาะหลังนี้ <laughs> นี่เปี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังนี้ถูก เฮ้ย เฮ้ย หนูหายครับมีอะไรเอาไปกิน นี่ โอ้ย ตัวเดียวของผม โอ้โห นี่ดูรอยถูกดูนี่ เอาไปกินเฉย โอ้ยนี่ หนูต้องขาวแล้ววะนี่รอยชนครับนี่ แต่ไม่ดีดนะจะรอดได้แหละดูทรง ใส่ไปสองหลังครับคนละฝั่ง รุดจากตัวนี้ไปโดนตัวนี้ครับ เยอะ เงือดไหล นี่รูมันกัดอันนี้ เปียกเลย นี่ เฮ้ยเอาไปกินของผมจ้อยนกเลยผมว่า นี่ดูรอยดูนี่นี่ ไม่นกก็แมวเลย โอ้ยอุตส่าห์ถูกเลยแม่ <laughs> พลาดเลย น่าเสียดายครับ เดี๋ยวไปดูทิวป่าอ้อยครับ สามหลังไงผมใส่ไป เฮ้ย แหม ไม่โดนไม่โดนจ่อย ดูรอยมันกัดครับ มีตัวหนูอยู่นะแต่มันไม่ยิงครับ สงสัยต้องเอาไอ้เกือกหมาครับมาดัก เกือกหมามานี่มีสิทธิ์โดนสูงครับ ใส่เหยื่อเนาะเกือกหมา <laughs> โอ้อีกตั้งไกลไปหรอกครับนี่ <laughs> ไป รุ่นหลังนี้ครับ ลักเขย่าไหม ยึกยักยึกยัก ว้าว โอ้ยตัวครับ อุ้ย โอ้ย อันนู้นล่ะ ยังนี่มันน่าโดนนะเนี่ย โอ้ไม่โดนเฉยเลย หลังสุดท้ายนะครับ มีรอยยากัดน่ะ ดูทางด้วย ทางอย่างดีเนี่ยมีรอยกัดยาด้วย ทางอย่างสวยน่ะ เนี่ยทางงามเลยไม่ติดน่ะมีรอยกัดยาด้วย ดูฝั่งนี้ดูนี่ เดี๋ยวมีโอกาสผมมาดักมันอีกครับตรงนี้ หมายังสวย มันไม่เดินครับวันนี้มันไม่ผ่าน โอ้น่าเสียดายครับผมวันนี้ ลั่นไปสองหลังครับติดไปตัวหนึ่งเจอขโมยครับโอ้ย นกครับผมมาขโมยไม่นกก็แมวครับ แม่ไม่งั้นโดนหนังกระติกแท้แต่เห็นนี่ โอ้ยจงแต่ไอติงเลือดไปนิดนึงครับโอ้เสียดาย บ่วง15หลัง ลั่นไปสองครับกับไม้ทีเดียว หายากๆแบบนี้หนูช่วงนี้หายากจริงๆครับบวชที่ใดแต่ละตัวนี่ยากมาก แถวบ้านผมนะทางอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง ลองคอมเมนต์ดูครับเป็นยังไงแถวบ้านพี่น้อง มีหนูหลายไหม มาพูดคุยกันได้ครับผม แล้วก็ใครสนใจครับบ่วงดีดเนาะ ก็ยังทำส่งอยู่เหมือนเดิมแหละครับ12 บาทครับผม เดี๋ยวราคาก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงก็ได้ครับถ้าเอาหลายเนาะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ